Shamanic นะ มาดูว่า Shamanic เนี่ยคืออะไรวะ <laughs> So sorry. อ่ะ Struggle ขึ้นมาอีกแล้ว struggle พลังงานไม่ค่อยโอเค เดี๋ยวดูให้นะคะว่า struggle คืออะไร Musical Artist Life for Business Shamanic นี่มาแล้ว เจอบ่อยแต่จำไม่ค่อยได้การต่อสู้อะแต่ถามว่าคุณอยู่เฉยๆ แล้วคุณจะได้มาไหมไม่นะคะ คุณต้อง fighting นะคะ fighting struggle struggle ก็คือการต่อสู้นะคะ คุณต้องต่อสู้พอสมควรกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณจะทำอาจจะมีคู่แข่งเยอะนะคะในสายงานนั้นอะในสายอาชีพนั้นอะนะมีคู่แข่งเยอะ มีคนทำเยอะ มีคนที่เขาแบบฝีมือก็ระดับพระกาฬทั้งนั้นอาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณต้องต่อสู้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพพวก create นะ พวก artist พวก creator หรือไม่ก็ the thinker อะไรพวกเนี้ยนะคะ มีคนทำเยอะ Burden unlimited possibility คุณอาจจะเป็นคนเดียวนะ เดี๋ยวนะ คุณต้องค้นหาศักยภาพตัวเองขึ้นมานะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถไม่จำกัดเลยนะ มีความเป็นไปได้นะ ที่ไม่จำกัดไม่สิ้นสุด รับรอง ถ้าคุณบอกว่าโหฉันมีข้อจำกัดมากมายเลย ฉันไม่อาจจะทำได้ ฉันว่าฉันไปไม่ถึงแน่ๆ ฉันทำไม่ได้แน่ๆนะ ต้องลงมือนะ คุณถึงจะรู้ว่าคุณนะอาจจะ มันอาจจะจริงๆ แล้วมันจะพรั่งพรูออกมา เมื่อถึงเวลานะคะ มันไม่มีขีดจำกัดนะความสามารถคุณอาจจะรอบด้านก็ได้นะ burden แต่คุณอาจจะค้นหาตัวเองยังไม่เจอนะ burden ภาระเนี่ยปัญหาและอุปสรรคของคุณอะ Shamanic บอกว่ามันก็คือภาระหน้าที่หลาย ๆ อย่างในชีวิตประจำวันคุณ มันอาจจะทำให้คุณอะปิดตายด้านนี้ แล้วคุณก็อาจจะไม่มีเวลาไปค้นหาตัวเองนะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็อาจจะต้องทิ้งไปโดยปริยาย หมายถึงว่าจริง ๆ คุณมีความสามารถหลายอย่าง คุณทำได้หลายอย่างที่มันจะประสบความสำเร็จทางด้าน อีกด้านหนึ่งอะนะสมมุติว่าคุณจบการเงินมานะจบการบริหารมานะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาเจรจาเก่ง อาจจะไปเป็นเซลล์อาจจะไปเป็นนักขายที่ดีได้นะคะเพราะแต่คุณไม่มีเวลาที่จะค้นหาตัวเองตรงนี้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันขึ้นมาว่า burden เนี่ยมันคือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในชีวิตประจำวันของคุณอ่ะมันอาจจะเป็นตัวสกัดกั้นหรือเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณไปต่อในการค้นหาความสามารถศักยภาพของตัวเองดึงออกมาไม่หมดนะคะหรือไม่มีเวลาดึง ไม่มีเวลาหา ไม่มีเวลาเรียนรู้ เพราะว่าภาระหน้าที่ในชีวิตปัจจุบันของคุณมันดึงไปหมดเลยนะประมาณนี้นะคะใบสุดท้าย ของหัวข้อคลิปอันนี้ใบสุดท้ายจ้ะมันเหมือนไพ่เตือนนะคะ อันนี้คือไพ่เตือนนะ Shamanic เนี่ย ส่วนข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากบอกคุณก็คือบอกไปแล้วเนาะ8ใบ ใช้2สำรับนะคะก็คือ Life Purpose กับ Mystical Oracle นะคะ Death เห็นไหม Letting go เห็นไหมเขาบอกว่า move on เลยจ้ะ move on นี่หมายถึงว่า เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดโบราณ อาจจะมีข้อจำกัด คุณยังไม่ทันได้ลงมือทำคุณยังไม่ได้ move เลย แล้วคุณก็บอกว่าคุณอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่าคุณคิดว่าคุณฉันสมมตินะคะ ยกตัวอย่างฉันไม่มีเวลา